สวัสดีครับทุกคนพบกับผมSaTho Karen นะครับทุกคน วันนี้ผมจะมา ให้ทุกคนได้ดูได้เห็น นะครับบ้านหลังนี้นะครับบ้านผมเองนะฮะผม ทำมา กับมือนะครับ ราคาไม่ถึงหมื่นนะครับ ทุกคนมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะฮะ เดี๋ยว หลังคานี่ผม ซื้อมาประมาณ 7,000 กว่าบาทนะฮะ มีทั้งหมด 36 แผ่นสังกะสีนะครับ36 แผ่น แผ่นละ ประมาณ210 บาทนะฮะราคาขึ้นแล้วนะฮะสังกะสีก็ ผมซื้อมา10 ฟุตนะครับ ยาว10 ฟุต 10 ฟุตผมซื้อมา อยู่ที่18 แผ่น9 ฟุต ข้างๆนะครับทุกคน18 แผ่น ราคาพอๆกันนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับทุกคน ผมซื้อปิดไม้นะฮะไม้ปิดนะครับทุกคน ไม้ปิดนี่ครับ ที่ทุกคนเห็นนี้นะฮะ ไม้ปิดนะครับ ซื้อมา500 บาท ผมซื้อมา500 บาทนี่คือ ผมเอาไว้ ปูพื้นด้วยนะครับปูพื้นแล้วก็ข้างๆนะครับนิดหน่อยนะครับ ไม้ปิดเหลือเยอะอยู่นะครับ เหลือเยอะเลยทีเดียวครับใช้ยังไม่หมดเลยนะฮะทุกคนนี่นะฮะ ไม้ปิดนะฮะ ผมทำด้วยไม้ไผ่เป็นบางส่วนนะฮะดู นี่นะฮะ หลังนี้นะฮะ ใหญ่อยู่นะฮะ ราคาไม่ถึงหมื่นนะฮะทุกคนนี่บางผงนะฮะ ผมจะมาอยู่กับลูก กับเมีย แล้วก็แม่ผมอีกคนหนึ่งนะฮะ นี่ องค์นั้นก็เอามาจากบ้างนะฮะ เราใส่รถอีแตนมานะฮะ รถควายเหล็กนะฮะรถเท่านะฮะ ดูนะฮะเดี๋ยวผม จะพาทุกคน ขึ้นบ้างนะฮะนี่ครับประตูก็เป็นประตูบางเก่านะฮะ ผมก็มาตี ใหม่นะฮะดูนะฮะนี่ประตูนะฮะ ทางเข้านะฮะนี่ครับ ปูพื้นด้วย ไม้ปีนะฮะดูฮะ สวยงามมากเลยทีเดียวนะฮะดู
ท่านผู้ชมครับและเหตุผลไม่สวย
นะฮะ เนี่ยข้างในก็ผมซื้อไม้อะมาใส่ด้วยนะฮะ ไม้อะซื้อไม้อะมือสองนะฮะ ไม้อะสังมีนะครับสังมีแผงละ50 บาท ซื้อมานะฮะ ดูนะฮะดู นี่ก็ไม้เก่านะครับไม้เก่า ฟรีนะครับ เขาให้มาฟรีไม้เก่า ตรงนี้ก็เป็นหิ้งพระนะฮะ เดี๋ยวจะเอาหิ้งพระมาไว้ ใส่พระนะฮะ ดูนะฮะนี่เป็นห้องนอนนะครับห้องนอนก็ผมจะตีด้วยไม้อัด ผนังตีด้วยไม้อัดนะฮะ นี่นะครับ ห้องนอนกว้างอยู่ที่ประมาณ 1.50 เมตรคูณ1.50 เมตรนะฮะทุกคน
ไอ้แต่ทำไมนะขอเดือดเหรอ
นี่เป็นห้องครัวนะฮะ ห้องครัวก็โอ้โห นี่นะฮะห้องครัวนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นที่หุงข้าวนะฮะทุกคน ผมจะไม่หุงข้าวด้วยไฟฟ้านะฮะหุงข้าวด้วยเตาถังนะฮะฟืนนะฮะ นี่นะครับ หุงข้าวด้วยเตาด้วยถังนะฮะ นี่นะฮะราคาไม่ถึงหมื่นนะฮะ ไม้ปิดที่ผมซื้อมาก็อยู่ที่ราคา500 บาท ไม้อะผมซื้อมา5แผ่น5แผ่นอยู่ที่250 บาท ซื้อ สังกะสีมา36แผ่นราคาอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทนะฮะ แล้วก็ตะปูประมาณโอ้โห ตะปูนี่อยู่ที่ประมาณ10 กิโลนะฮะ ผมซื้อมาหลายครั้งอยู่นะครับแต่ผมไม่ได้จดไว้ ผมกะไว้ว่าแค่10 กิโลนะฮะตะปูที่ตีผนังตีอะไรทั่วไปเนี่ยนะฮะ ตะปูเล4เล3เล5นะฮะผมซื้อมาผมรวมกันอยู่ที่ประมาณ10 กิโลกิโลละ50 บาทตอนนั้นนะฮะ อยู่ที่ประมาณ500 บาทนะครับ10 กิโลก็500 บาท รวมอยู่ที่ สังกะสีผมตีไว้คร่าวๆนะฮะ 7,500 รวม 8,000 8,000 8,500 8,600 8,700 8,750 บาทนะฮะคร่าวๆนะ นี่นะฮะบางหลังขณะนี้นะฮะ อยู่ที่ราคา 8,750 บาทนะฮะ นี่นะฮะตรงนี้ก็ผมคิดว่าผมจะสร้าง จุดพักผ่อนอยู่นะฮะผมยังไม่ได้ทำนะฮะจุดพักผ่อน สำหรับลูกสำหรับเมียสำหรับแม่สำหรับผมนะฮะสำหรับทุกคนนะครับ ใครที่มา เข้ามาเที่ยวเข้ามาหาผมนะฮะ ก็ จะสร้างที่พักผ่อนไว้นะฮะ นี่นะฮะ มาดูแล้วฮะมาดู มุมกว้างนะครับทุกคน ราคา 8,000 กว่าบาทนะฮะทุกคนนี่นะฮะ 8,000 กว่าๆนะฮะราคา อยู่ที่ 8,000 กว่าๆผมไม่ได้รวมค่ากินค่าอะไรพวกนี้นะฮะซื้ออะไรก็
ทุกคน
หลายตังค์อยู่นะฮะ
ได้ตัวมาใส่นะครับ มันก็ มาถึงมาอย่างเดียว
นี่
มันก็แค่ ธรรมดา
บ้างไอ้เป็นยังก็
กับปกติมา
นี่ <laughs> ดูนะครับทุกคน นี่ก็
ทุกคนครับบ้านอาสโทไม่สวยครับ
น้องชาย โอ้โห ไม่สวยได้ยังไงนะฮะดู นี่ครับบรรยากาศก็สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับทุกคนดูครับบรรยากาศดู ปลูกกล้วยปลูก ดูนะครับผมมาอยู่ที่สวนลำไยนะครับสวนลำไยนะฮะดู
มันไม่ใช
นี่ฮะ
่บ้านอาสโทครับมันเป็นบ้านของคนอื่นครับท่านผู้ชม
เป็นสวนลำไยนะฮะทุกคนนี่นะครับ นี่บ้านผมนะฮะ ดู บรรยากาศก็ดีมากเลยนะฮะทุกคนนี่ ตรงนี้ก็คิดว่าจะปลูกข้าวโพดครับทุกคน ข้าวโพดกินนะครับ ข้าวโพดหวานข้าวโพดอะไรอะครับ มีหลายชนิดเนาะ อันนี้ตรงนี้ก็ผม นี่พ่อตาผมปลูกขมิ้นไว้นะฮะทุกคน ช่วงนี้ก็ฝนก็ไม่ลงเลยนี่นะครับเป็นขามิ่งนะครับ
เฮ้ยโป้บอกว่าห้ามเอาหยิบออกมานะอาสโท
ขา เป็นขามิ่งนะฮะทุกคน
ไม่เลย
ตรงนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วแต่ก็ ยังไม่เรียบร้อยสำหรับผมนะฮะ ก็ทำไปนิดๆหน่อยๆใช้เวลาก็อยู่ที่ โอ้เกือบเป็นเดือนนะครับทุกคน เพราะอะไร เพราะว่าผมก็ไม่มีเวลาว่างที่จะมาสร้างบ้านอยู่ตลอดเวลา ผมก็ ปลูกข้าวโพด
อาสโทโทรหาอีดองคำ
ปลูกข้าวโพดนะครับทุกคนผมปลูกข้าวโพดแล้วก็ผม ไป
อาสโทโทรหาอีดองคำ
พ่นยาข้าวโพด พ่นยา
โทรหาอีดองคำ
ลำไยนะครับทุกคน ผมก็ไม่มีเวลาที่ จะมาสร้างทุกๆวันนะ
อาสโทโทรหาอีดองคำ
บางวันก็ผมมา
ใจมันรับขึ้นน้อง
ทำกับพ่อตาสองคนนะฮะบ้านหลังนี้นะฮะผม ส่วนใหญ่ผมจะทำกับพ่อตาสองคน
อาสโทอีดองขึ้นมารับน้องเดี๋ยวนี้
มาอยู่เพ่เชเดียว
โอ้ยน้องจะพลิกไปดูของเล่นน้องอยู่น้องอยู่
เดี๋ยวไอ้พาไปขึ้นมาก่อนขึ้นมา
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวผมลงแล้วเนี่ย มาขึ้นมาเพ่ ผมส่วนใหญ่ผมจะทำกับพ่อตาเพียงสองคนนะฮะ บางวันก็เพื่อนพ่อตาจะมาช่วยอยู่นะครับเพื่อนพ่อตาจะมาช่วยอยู่เป็นบางวันนะฮะทุกคน เป็นบางวัน
อาจารย์โทซื้อนี้มันนี่
ผมก็ตอนนี้ก็ ขึ้นบังได้เรียบร้อยนะฮะถ้าจะขึ้นมาอยู่ที่นี่ก็ขึ้นมาอยู่ได้เลยนะฮะ แต่ก็ยังไม่มีไฟฟ้านะครับ ยังไม่มีไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ผมก็กำลัง ขอไฟฟ้าอยู่นะฮะ ถ้าขอได้ก็จะขอถ้าไม่ได้ก็คิดว่าจะอยู่ไปอย่างนี้ก่อนนะฮะ แต่ลูกผมยัง ตัวน้อยอยู่นะฮะ ลูกผมกำลังได้1 ขวดเอ๊ะ โทษทีนะฮะทุกคนขออภัยด้วยนะฮะกำลังได้1 เดือนนะฮะ เกิดวันที่25นะฮะ กำลังทด1 เดือนนะฮะ ที่ผ่านมาอันนี้นะฮะ
อาสาโถยโดนขึ้นมาแล้ว
ไอ้หยางบาลาบุเหลืองเนี่ย และ
นะ
ตะกี้จะครึ่งไหมหยางตะกี้
เอามาเอามาโทรศัพท์น่ะนั่นทิ้ง
แล้วจะครึ่งไหมหยางตะกี้
นั่นแหละให้ขึ้นมาเฉยๆ
โอ้โหเป็นรีวิวบ้างอยู่ มาเข้าใจเนี่ย
ก็ฝนมันตกแล้วก็ลูกกัน
โอ้ ฝนตกก็โตไปกะโอ้ ไอ้หยางบาลาบุเหลืองเนี่ยแล้วจะครึ่งไหมหยางตะกี้
อี
ไอ้บอกว่า
จ้า จ้า
จะขึ้นมาคนเดียวจะขึ้นมาคนเดียวจะขึ้นมาติดๆขึ้นมาแล้วก็เวไวอีนี่
จ้า เอามาเอามาเอามา
โอ้ โหอาจ้าอาจ้าโอ้ อาจ้าโอ้อาอาอาโอ้ ตอนนี้ก็พบกันอีกวันหนึ่งนะครับทุกคนสวัสดี อีกวันหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศ6 โมงกว่าๆนะครับ6 โมงเช้ากว่าๆนะฮะบรรยากาศนะฮะนี่นะครับทุกคน ผมมาอยู่ในสวนนะฮะทุกคน มาอยู่ในสวนมาอยู่ใน นี่นะฮะกระท่อม เล็กๆหลังหนึ่งนะครับ นี่ก็เข้ามาอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเข้ามาอยู่ เมื่อคืนนี้คืนแรกนะครับเข้ามานอนที่นี่นะครับดูนะฮะต่อไฟก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็อันนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับก็ยังไม่ได้เก็บกวาดทำความสะอาด นะฮะเท่าไหร่นะฮะ นี่นะครับประตู เข้าบังทางเข้านะฮะ ทุกคน นี่ครับเข้ามาก็ยังไม่ได้เก็บของอะไรเลยเรียบร้อยเลยนะครับทุกคน ของก็มีเยอะแยะมากมายนะฮะ ส่วนใหญ่จะมีแต่ของลูกนะครับทุกคน นี่ก็เป็นหิ้งพระนะฮะ หิ้งพระก็จะประมาณนี้นะฮะทุกคน ดู นี่นะฮะ นี่ก็ นี่ โต๊ะไว้น้ำ นะครับน้ำเย็นน้ำร้อนนะฮะ โต๊ะนี้ก็ทำมาจากกระจกนะฮะเมื่อก่อนผมเป็นช่างกระจกอลูมิเนียมนะฮะทุกคน ตอนนี้ก็ผมไม่ได้เป็นช่างกระจกอลูมิเนียมแล้วนะครับ เป็นพ่อคนแล้วนะฮะทุกคน นี่นะครับ ทำโต๊ะไว้เก็บของนะฮะ นี่ก็แม่ผมนะฮะแม่ผมก็กำลังทำกับข้าวนะฮะ นี่ ตรงนี้ก็ทำกับข้าวนะฮะตรงนี้ นี่ก็ยังไม่ได้เก็บของเลยนะฮะทุกคน ก็จะ เละหน่อยนะฮะนี่จะเลอะเทอะไปหน่อย นี่ก็หุงข้าวนะฮะทุกคน นี่ฮะบรรยากาศดีมากเลยครับมานอนที่นี่ นี่นะครับ นี่ ลูกชายผมนะฮะลูกบ่าวนะฮะ เดี๋ยว แฟนผมนะฮะยังไม่ตึงเลยนะฮะ นี่ดู นี่นะฮะตอนนี้ก็ ยังหลับอยู่เลยนะฮะตอนนี้ดู ขณะยังหลับยังสวยยังหล่อเลยครับทุกคน หล่อเหมือนพ่อเลยดู นี่ ลูกชายผมนะฮะทุกคน นี่ ก็เมียผมนะฮะ หลับอยู่ ลูกก็หลับอยู่นะฮะทุกคน เดี๋ยว ไปรีวิว ราคา ไฟนะครับที่ผมต่อ เพิ่งนะฮะทุกคน ราคาบ้างก็ที่ผมเคย พูดไว้นะครับที่ผมบอกไว้อยู่ นี่ก็เป็น ราคา สายไฟนะฮะ สายไฟนี่ผมซื้อมาประมาณม้วนหนึ่งนะฮะเส้นขาวนี้นะฮะ เส้นก็อยู่ที่2 คูณ 2.5 เส้นหนึ่งยาวความยาวอยู่ที่100 เมตร100 เมตรราคาอยู่ที่ 1,300 บาทนะฮะทุกคน แล้วก็ซื้อตัวนี้มานะฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ครับล็อตหรือเปล่าอะไรมาเนี่ยแหละผม จำไม่ได้นะฮะตัวนี้ ราคาอยู่ที่160 บาทนะฮะตรงนี้ตัวนี้ตัวใหญ่หน่อยนะฮะ มันจะมีตัวเล็กตัวใหญ่ตัว ผมซื้อมาตัวใหญ่นะฮะตัวนี้ ราคาอยู่ที่160 บาท แล้วก็ซื้อหลอดไฟ แบบนี้นะฮะ ซื้อหลอดไฟแบบนี้2ดวง ดวงละ130 บาท แล้วก็ สวิตช์ปิดเปิดไฟนะฮะตัวนี้ ตัวละ30 บาท นี่นะฮะทุกคน สว่างเลยนะฮะทุกคน โอ้ บ้านผมประหยัดมากนะฮะใช้งบประมาณที่ประหยัดที่สุดก็ว่าได้นะฮะ รวง อยู่ที่ รวงไฟฟ้านี่ก็อยู่ที่ 1,620 บาทเท่านั้นเองนะฮะ ถือว่าก็ไม่แพงนะฮะ นี่ผมก็ต่อจาก ลุงอีกคนหนึ่งนะฮะต่อไฟจากเขานะฮะทุกคน ผมก็ลงหม้อใหม่ไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันราคาสูงเกินนะฮะลงหม้อใหม่ ต้องลงเสาด้วยมันใช้งบประมาณเยอะนะฮะ เราต่อจากเขาเราก็ช่วยจ่ายค่าไฟให้เขาแค่นั้น นี่นะฮะ ก็งบประมาณก็ประมาณนี้นะฮะบรรยากาศดีมากเลยนะฮะทุกคน นี่นะอยู่ที่สวนลำไยนะฮะนี่ สวนลำไยดูนะฮะ นี่ บรรยากาศตอนเช้า6 โมงกว่าๆนะฮะทุกคน นี่ ฮะมาดูประตูด้านนี้ นี่ก็ ประตูหลังครัวนะฮะ ประตูหลังครัวตรงนี้ก็มา ล้างถ้วยล้างจาน นี่นะฮะมา ล้างถ้วยล้างจานนะฮะทุกคน นี่นะฮะ นี่นะครับ ราคาประหยัดพอดีพอดีประมาณนี้นะฮะทุกคน นี่ก็ยังไม่เสร็จนะฮะผมกำลังจะตี รางน้ำใส่ตรงนี้นะฮะทุกคน เมื่อคืนมันก็ดึกแล้วก็เลยให้ลูกหลับก็เลยไม่ได้ทำต่อ นะฮะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะฮะ ฝาก ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะฮะทุกคน ตอนนี้ก็ผมเป็น พ่อลูกอ่อนคนหนึ่ง ที่ต้องทำเพื่อลูกทำเพื่อครอบครัว ทุกอย่างนะครับ เป็นความรับผิดชอบของผมแล้วนะฮะทุกคน แล้วก็ต้องทำให้ดีที่สุด เพื่อครอบครัวของเรา นะฮะ บรรยากาศตอนเช้าในสวนลำไย ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน นี่บรรยากาศดีมากเลยนะครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ